อืมชิมกัน เอ็มเด ชอบเอ็มเด ไม่ค่อยหวาน เออนี่เปรี้ยวพอดีเลย
พอดี
อืม
กินอยู่นี่
น่ากิน น่ากินอยู่ เออนี่อร่อย
ไม่เอาอีกแล้ว
วันนี้อร่อยอยู่ วันนี้อร่อยอยู่วันนี้
เผ็ดไหม แดงเพราะกุ้งแห้ง ไม่ได้เผ็ดอ่ะ
ว่าเผ็ดมั้ย
หืม
เผ็ด
พอดีเลย
อืม อะไรนี่ไงพ่อซี่กันไหน
เอากินส้มตำที่โรงเรียนทุกวัน ครูอ่ะซื้อมาแล้วครูกินไม่หมดไงแล้วให้พวกโอกิน
คู่ไหน
ก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
ซื้อใครซื้อเกียรติหรอ
ไม่รู้อะ ชอบกุ้งแห้ง
ขาเริ่ม
ยังไงคะ
ง่ายไง พอซีบ้างกันเนี่ย ยำสอบเอ็ม
โอ้
ก็เลยเจอนี่กันเลยปึ๊บ
ไปเจ็บเตะอ่ะ
จะแปลๆเนี่ยนะ คิวซีเจ๊งวะ
อืม ทุกวันเลย
ได้แต่คือเนาะ ใช่
มันกินส้มตำทีไรโอล้างทุกที
อะไรนะ โอ้ยจักรยานแต่ละคันเนาะ
แถวประเทศแถวบ้านแถวตรงเนี้ย จักรยานประจำ
แต่ซอยนี้ซอยจักรยานแต่ มันซอยเสียงดัง
ถ้าซอยบ้านพ่อเมืองซอยรถ
อันนั้นซอยระวุ่น
เออเป็นอะไรกันสัก
เขามองพูดมองว่า ถ้าไปสุกต่อไปเอาไปสุกเริ่มดื้อไหม
ต่อไปมันก็เลิกดื้อแล้ว
ดื้อเหมือนไอ้ป๊อกไอ้ป๊อกดื้อมาก สมองมันมีแต่เล่น
เออไม่นะ ต่อไปมันก็เริ่มดื้อลงไปเลย เด็กติดแม่
อืม แม่ไม่ให้ไปปุ๊บร้องไห้
อืม
เพราะฉะนั้นไม่พิมพ์ว่าไม่ให้ไปไปทำธุระไอ้ป๊อกร้องไห้พ่อมันตี
เด็กติดแม่วะ ส่วนมันสุกไม่ได้มันสุกมันเด็กเด็กเด็กติดติดอะไรแล้ว
เด็กติดหมา <laughs> มือถูกไม่ได้
มันว่าอย่ามึงมึงมึงมวยของ
ฮะ
แต่สนับเพลงอยู่นี่
อืม
อย่ามึงเจ้สนับช่วยเชียร์สนับเพลงอยู่
ครับ
ทำไมจะพูดอะไรนะเมื่อกี้ว่ามันสุกตื่นอะไร
มันเป็นสุกเป็นเป็นเป็นคนที่แบบไม่ไม่ติดโทรศัพท์
ใช่
ไม่เหมือนไอ้พวกไอ้สองตัว
ไอ้ป๊อกกับไอ้ป๊อก
อืม
ไม่ไอ้ไม่ดูอ่ะพอให้มันดูปุ๊บมันไม่ดูเลย
อืม
เด็กไม่ติดโทรศัพท์
เนี่ยดีสุดแล้ว
แต่สองตัวนั้น เอาไป เรียกฉลาดดูแต่ยกเว้นไอ้ป๊อก มันติดสมองมันมีติดเล่น
อืม
มันไม่ได้ติดแล้วเลยติดเรียนเลย
อืม
อยู่ใน
ไหนมึง
เต็ม
มันทำไปเอ็ม
ที่ต้องไปเอ็มกลม
เออมันสับลงก็ได้เลยไปไหน สับลงเจ๊
เอ็ม
เอ็มเดี๋ยว
อืมเอ็ม
จะบอกชอบเอ็มเลยถูกไหม
ก็มากับเข้าใจกันนะ
นี่เขาตำไทยใช่
ตำไทยจิตติ
ตำไทยหรือบ้าเจ๊
ตำไทยเจ๊ไปนาสุเจ๊ ตำไทยตำส้มมันเจ๊ตำสกอร์
เจ๊ ไปสับลงไปสับเจ๊ สับลงไปสับอะไรก็ไม่อันนี้ไปโกงเนี่ย คนเมนชื่อเรา
จะทำผ่านเจ๊
อืมผ่านเจ๊
มาสิ
ได้เมียมันจะกล้าบอก
เออเนี่ยตึก
เดี๋ยวมันคือเก่าเนี่ย
นั่นมือนี่ก็เลย สุขใจมากเต้แปดสิบนะ เจ้าสโรบันเธอสโรบันก็บันสโรบันกี่กินก็ตลอด
ก็เลย
ลูกบ้านโรงเรียน มาลงทุนเลยบางไกลจะเรียน
งานอยู่อ่ะ อยู่ขาดรถนู้น
เต้อยู่อ่ะสโรเลยกี่จรดหน่อย
อะไร
ดำใบ
อะไร อะไรอยู่รถรถใหญ่นะ
อืม
นี่ก็ขาดเช้าเยอะ
เต้แบบ
โน่โน่รถรถ
ยังอ่ะที่เธอแสดงไหมนะ
เออ
บ้านเราไปแสดงปุ๊บกินมันอยู่ตลอดโอ้ย กินอยู่ตะกินกินกอบ้านกินดำใบลวกยังเรียนนะ
อ๋อ
อืม มาจานหาลองทำเอ้ย มากอมเบามาแค่บ้านล่ะ แต่แต่บ้านแต่มาไงบ้านล่ะ คุ้ม
ลองก็เบายอมแค่
là thế
คือสโตรก
là thế
มาตึกยังไง เราบอกมาตุ
là thế
มันมึงไหม
Bảy môn họcครับ
ตัวบิดเบียดเลย ลาไป
อืม
ตอนปุ๊บกี่ลืมทีเลย
อืม ชื่อตัว
หมดหมดแล้วผัก
อืม
อืม
อะไร
ผักเหลือนิดหน่อยนี่
เอามา ก็ไม่ค่อยคือหรอก โอ้
ทางเนี้ยซอยจักรยาน
<laughs> เศร้าริวอ่ะ
ราตัวเนื้อ
โหล ฮัลโหล ไป โอ้ไม่รู้นอนอ่ะ โอ้ไม่รู้นอนอ่ะ โอ้ไม่รู้ โอ้ไม่รู้ แม่อยู่บ้าน
ฮะ
แม่อยู่บ้าน
อ๋อ ทำไมไม่ยินเสียงเป็นไร กินอะไร
ส้มตำ
เดี๋ยว
จ้า
กินอะไรเฮ้ยกินส้มตำมีกับพริก
ส้มตำ
ทำไมจำไม่กินวะ
ร้าน
ร้าน
ฮะ
ร้าน
ครับ แม่เองกินด้วยบอกไม่เผ็ด
แม่ไม่กิน
อร่อยไหม
อืม
ไหม อ่ะน้องทำไมไม่ตื่นวะน้องน่ะฮะ
นอนทุกคืน
น้องมัน
ทุกวัน
มันอาบน้ำแล้วยัง
อาบแล้ว
อ๋อ ตอนเองมากี่ทุ่มเมื่อคืน
โอ้ไม่รู้โอ้หลับก่อน
เอา
รู้ไหมคน
โอ้ มากินกลับเลย ไหนแม่เอง เออ เอาวิวเอาเร็ว เร็ว
จ้า
ทำไมทำอะไร
แม่นอน
ฮะ
แม่นอน
ตาว่าไม่เล่นไพ่บอก
ใช่
เออคือรัดเด็กริว
ใช่ไหม
มันจะตะคอดโมได้ดัด
จ้า
อยู่บ้าน
ไม่ใช่ ไม่ใช่
ไม่เล่นไพ่บอก
ไม่
ตาตา
ไม่ใช่
อยู่ในบ้าน แล้วเองอยู่ที่ไหน
อยู่ที่บ้าน
อยู่ข้างนอกบอก
ใช่
อ่ะน้องอยู่ที่ไหน
อยู่ในบ้าน
อยู่ข้าง อ๋อ อ่ะแค่นี้แหละถ้างั้น
ก็ดิ่งงี้พอ
นี่งานงานง่ายง่าย เรื่องแต่คนอะไรจริง
ก็ไม่อีกแล้ว
เอ๊ะตัวป้าเกิดมา ใช่อย่าพูดตัวเลย
อืม
พูดมาแบบ
เดี๋ยวนำกินด้วยเร็ว เอาน้ำกินด้วย
ได้
เอาน้ำกินด้วย
น้ำ
อืม
แป๊บหนึ่ง
จะแปลกๆไหมนะ
อืม อ่านี่มาให้มันก็พูดนะพูดนะดู
ซิวซิวซิวสมองตีบมาเฮ้ยสุดยังนะ ปื้อจ้ะ
อืม
อืม
เอาเย็น
น้ำเย็นตราครอบครัว ลงจิตต่อย นี่ก็จะหมดแล้วเร็ว
เอาซื้อความให้ใหม่ดีกว่ามึง
เนี่ยพิมพ์
ไปกับพูดถึง
เปล่นี่ก็เปล่ๆ
นายก็ถามโอ้ยถูก อะไรเอ่ย
เรื่องอะไรกัน
ตาไปตลาดยายไปตลาดใครเข้าบ้าน
เลือดโม
เป็ด
ฮะ
มาอยู่บ้าน
เฉลยไหม
เลย
ตา
เอาก็ยายกับตาไปตลาดหน่อย เออ ตาอยู่ยังไงวะ เออ
เยอะสุดอยู่
ตาไปสองคน
อ๋อ ตาในตรงเนี้ย ใช่ไหม เรื่องอะไร ตาเราสองคนเรางง อาลีฮบสลับอเป็กนะโจ้ ไม่เลย อันนี้เราไม่ต้องรีบเราเชื่อมึง คนรีบแบบคนจะกิน กินแบบ แพ้เขาคนคนช้าแหละคนจะได้อิ่ม ใช่ไหม ไอ้คน
เสียงพลังไหน
ที่พูดแค่ช่วงนานก็ไงเฮ้ยบอก ไปเฮ้ย
รัดสั้น
เอามั่ง คำถาม
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกแล้วก็
ก็อะไร
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกแล้วก็
เจ็ดแปดเก้าสิบ
มั่ว
อะไร
หกแล้วก็เช็ด
กูตีนหรือวะคำถาม ได้แล้วคำถามได้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปคุยกับยายฝน